ครับสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวพงเพื่อนเกษตรครับวันนี้พามาดูนะครับ การหยุดยอดนะครับ เพื่อต้องการเลี้ยงกิ่งนะครับ มาดูกันครับ อันนี้คือเราเลี้ยงต้นขึ้นมาแล้วนะครับนี่ทำแขนงขึ้นมาแล้วนะครับ สังเกตว่าต้นนี้นะครับเขาจะไม่มีแขนงออกมานะครับ อันนี้คือ กิ่งที่เขาจะ ทำให้ มีลูกนะครับ แต่นี่มันน้อยนะครับ มันไม่ค่อยออกนะครับ มันยาวไปแต่ยอดนะครับ ยาวเหยียดออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งไม่มีผลดีนะครับแบบนี้นะครับ เราต้องการ กิ่งแขนงเยอะๆนะครับ บางคนเขาเรียกกิ่งเคนอะไรเนี่ยแหละครับ บางคนเรียกกิ่งแขนงเนาะนี่ครับ เราต้องการกิ่งนี้เยอะๆเราต้องการหยุดยอดนะครับ เพื่อจะเลี้ยงกิ่งแขนงนะครับ เราก็จะมาเด็ดยอดเลยครับ อ่าผมถนัดมือนะครับ เด็ดปึ๊กเลยครับ เด็ดยอดทิ้งเลยนะ นี่ครับ เพื่อต้องการที่จะเลี้ยงนะครับแขนงนะครับ เพื่อหยุด หยุดยอดนะครับ ให้มีแขนงนะครับผม ถ้ามีแขนงเยอะเท่าไหร่นะครับ จะมีผลผลิตที่เยอะเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่มีแขนงนะครับ เขาจะไม่มีผลผลิตนะครับ อย่าเลี้ยงแต่ยอดนะครับ ต้อง เลี้ยงแขนงนี้ด้วยนะครับ นี่คือ แขนงที่เขาจะให้ผลผลิตนะครับ อลองไปทำดูนะครับใครที่ปลูกองุ่นนะครับ ปลูกองุ่นมือใหม่นะครับต้องการเลี้ยงแขนงแบบนี้เยอะเยอะๆนะครับแขนงตัวนี้คือเขาจะให้ผลผลิต